เท่าที่สังเกตหลุดโป๊ะทุกครั้งใช่ครับ ระหว่างความจริงจังกับ การพูดในสิ่งที่ไม่มีจริงเนี่ย นะครับมันก็ลำบากนะไม่ใช่ว่า มันจะทำง่ายๆนะ ฮะขณะตอนน้องหายใหม่ๆป้าไปหา เสื้อแม่น้องบอกว่าบอกป้าว่าคนที่เจอ คือคนร้ายนั่นแหละครับคุณดมลนะ โอ้แทนที่จะช่วยกันหากลับไปทำให้เขากลัว ประหลาดไหม ประหลาดนะ ประหลาดมากจากแคลิฟอร์เนียคุณรุ่งนภาขอบคุณมากครับคุณรานาครับสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณมนัส เจนะครับสวัสดีครับนะฮะ อ่ะผมจะให้ฟังชุดต่อไปนี้นะครับ แอสโซดาเขาก็ตัดมา แบบกระทัดรัดนะครับ
เตรียมตั้งแต่วันที่12ทำไมต้องเตรียม
กินอย่างอื่น
ด้วยความที่แม่คิดว่าลูกค้างคืนในป่าและฝนมันตก เอาเป็นว่าถ้าฝนไม่ตก แค่ค้างคืนในป่าลูกไประหกระเหินทั้งวันน่ะแม่ก็คิดว่าน่าจะให้นมให้น้ำน้องแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ถ้าเดินมาเจอตาก็เจอ
ทั้งวันทั้งคืนน่ะลูกเราเล็กๆสัญชาตญาณความเป็นแม่ควรจะให้ลูกได้กินอะไรได้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เช็ดตัว
เราต้องเตรียมไว้ตลอดครับต้องถือไว้ตลอด
แม่ก็ไม่ได้รู้ว่าลูก เตรียม
อ่ะ ทุกท่านครับก็คงได้ยินแล้วเนาะท่าน คิดว่าอย่างไรบ้างท่านคิดว่าอย่างไร ในคำพูดของเขาเนี่ยมันบอกอะไรอยู่มันบอกอะไรอยู่ นะคุณรุจิราบอกว่า รู้ว่าอยู่ในป่าคิดว่าอยู่ในป่าทำไมไม่ขึ้นไปหาอันนี้มาที่11 12นะครับ แต่มันได้ข่าวว่ามันขึ้นคืนวันที่11ด้วยนะ สวัสดีครับอาจารย์คุณอังเปาเสครับเราเอาเรื่องที่มัน เผยแพร่สาธารณะมานานแล้วครับก็มาลื้อฟื้นครับ ลูกอยู่กลางป่าอยู่กับใครคะนะ ทำไมจึงรู้ว่าลูกไปค้างคืนในป่า นะครับ มีอะไรอีกนะลองคิดดูครับบางทีจะเห็นหลายมุมนะเราเหมือนกำลังซักอยู่หน้าบัลลังก์ <laughs> นะครับ ทำไมจึงมีสมมติฐานอย่างนั้น ทำไมจึงมีสมมติฐานว่าลูกยังอยู่ในป่า ก็เลยเตรียมกระเป๋าตั้งแต่วันที่12ในความคิดของเขานะเตรียมกระเป๋าตั้งแต่วันที่12แต่ คืนวันที่11เขาก็ขึ้นไปนะ คืนวันที่11เขาขึ้นไป แม้มีสื่อถามว่า คุณได้ พาศพน้องขึ้นไปบนเขาไหม ไม่อะค่ะ ไม่ชอบขึ้นเขา <laughs> นะฮะเราพูดไปสิ่งที่ผมมันน่าจะมีคนเกี่ยวข้องใช่ไหมเนี่ยนะ สิ่งที่ผมคิด นะครับ จากคำนี้นะ สิ่งที่ผมคิดจากคำนี้ก็คือ เดี๋ยวผมขอให้ฟังอีกทีหนึ่งกันให้ฟังอีกทีหนึ่ง ให้ฟังอีกทีหนึ่ง
เตรียมตั้งแต่วันที่12ทำไมต้องเตรียม ด้วยความที่แม่คิดว่าลูกค้างคืนในป่าแล้วฝนมันตก เอาเป็นว่าถ้าฝนไม่ตก แค่ค้างคืนในป่าลูกไประหกระเหินทั้งวันน่ะแม่ก็คิดว่าน่าจะให้นมให้น้ำน้องแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ถ้าเดินเราเดินตามไปเจอนะ
ทั้งวันทั้งคืนน่ะลูกเราเล็กๆสัญชาตญาณความเป็นแม่ควรจะให้ลูกได้กินอะไร
คิดได้ยังไงบ้างครับ หนึ่ง นี่คือ การเฉลยว่า น้องขึ้นเขาได้ นี่คือการเฉลยว่าน้องขึ้นเขาได้ ไม่ได้ทุกข์ร้อนเลย ไม่ได้ทุกข์ร้อนเลย เตรียมของจะเอาไปให้อีกด้วย แสดงว่าเด็กขึ้นบ่อย ถูกต้องไหมครับใครน้อยกดหัวใจรัวๆครับ คำพูดแบบนี้แสดงว่าไม่ได้สะทกสะท้าน แสดงว่าน้องเขาขึ้นบ่อย นะครับน้องขึ้นบ่อย หรือเดินป่าบ่อย ต่อมา ต่อมาก็คือ เขารู้ได้ยังไงว่า เด็กจะต้องอยู่ตรงนั้น เด็กจะต้องอยู่บนป่าอย่างเดียวไหนคุณบอกว่ามีคนอุ้ม ถ้าลุงพลอุ้มไป คุณจะห่วงทำไมแสดงว่าลุงพล เป็นคนดูแลเด็กอยู่ ถ้ามีคนอุ้มไป แล้วเด็กคุณพูดเหมือนเด็กหลงป่า คุณพูดเหมือนเด็กหลงป่า ถ้าหลงป่าแสดงว่าคุณกำลังยืนยันว่าเด็กเขา ขึ้นไปเองได้เพราะว่าคุณไม่ได้ตกใจ คุณต้องปฏิเสธเรื่องนี้ว่าเด็กไม่สามารถอยู่บนป่าได้หรือไม่มีเด็กอยู่บนป่าแน่นอนเพราะว่าเด็กจะขึ้นไม่ได้ แต่คุณพูดอย่างนี้แสดงว่าในใจคุณเชื่อมั่นเสมอว่าเด็กเคยขึ้นไป เด็กเคยขึ้นไปแล้วแค่อาจจะหลง แต่คำพูดของคุณเนี่ย คุณไม่ได้พูดว่ามีคนอุ้ม หรือตอนนั้น ยังไม่ได้กล่าวหาใคร หรือยังไม่กล่าวหาใครยิ่งไม่ได้กล่าวหาใครแล้วคุณจะมาบอกว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้เด็กอ่อนแอขึ้นไปเองไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณยืนยันว่า เด็กอาจจะหลง อยู่ในนั้นแหละขึ้นไปแล้วอาจจะหลง แสดงว่าไม่เกี่ยวกับคนอุ้มแต่เด็กขึ้นไปเองได้ ถึงขนาดว่าต้องหิวล่ะ ต้องหิวต้องเตรียมทุกอย่างไปฝนตกด้วย ฝนตกด้วยรู้ด้วยนะว่าถ้าฝนตกแล้วมันจะลำบาก อยู่บนภูเขาอ่ะอยู่บนป่า เป็นไง เป็นไงอ่ะ เด็กขึ้นไม่ได้ นะแล้วต้องมีคนอยู่กับเด็กใช่ไหมใช่ฮะคำพูดแบบนี้มันเหมือนกับว่า อีกมุมหนึ่งก็คือ เหมือนเขามั่นใจว่าเขาจะเตรียมของไปให้ เตรียมของไปให้แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเด็กอยู่ตรงไหน คุณมั่นใจทำไมว่าเด็กอยู่บนเขานี่คือการมั่นใจว่าเด็กอยู่บนเขานะ มันมีจุดคิดมากมายมันมีจุดคิดมากมายว่าเด็กจะต้องไปที่ไหน เช่นไปอยู่บ้านเพื่อนเช่น ไปอยู่ใน อาจจะจมน้ำไปหรืออาจจะเดินไปแล้วไปอยู่ในข้างล่างเนี่ยอยู่บนเถียงนาก็ได้อยู่บนไหนก็ได้ทำไมคุณไม่หา หรือคุณเคยไปบ้านอื่นน่ะ มันมีคน4 คนเนี่ยไปบ้านมะนาว มันมีบางคน ขับรถ ไปหาหมอธรรมอยู่สกล จึงเหลือลุงพลจะต้องมาช่วยหา มาจากการไปรับพระลุงพลก็มาช่วยหา ลุงพลหิวอ่ะหิวไปซื้อ ไปซื้อขนมครกไปซื้อปลาเผามานั่งกินหิวยังถูกด่าไอ้ถูกไอ้ร่างกายอรชรอ่อนแอนไปด่า เพราะว่าไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ นะครับ รู้ได้ไงว่าลูกค้างคืนในป่า <laughs> เห็นไหมเห็นไหม ชัดเจนเลยนะครับว่าไม่สะทกสะท้าน เพราะว่ารู้ว่าน้องอยู่บนภูเขานั่นแหละ ฉันจะต้องเตรียมของไปให้แล้วนะ ฉันจะต้องเตรียมของไปให้คุณไม่พะวักพะวงหรือว่ากำลังรู้ว่าเด็ก อยู่บนเขาแหละ แต่อยู่กับใครสักคนไม่รู้ล่ะ แปลกนะแปลกนะ แล้วเตรียมของเตรียมของอร่อยด้วยนะเตรียมของที่น้องชอบเลยนะ อะไรนะลิ้นจี่เหรอลิ้นจี่จนเน่าอ่ะ จัดตั้งแต่วันที่12ลุงแล้วก็ให้ลุงพลไปวันที่14จนลุงพลบอกว่าลิ้นจี่มันเน่า ถ้าลุงพลอุ้มไปถ้าลุงพลเป็นคนพลัดพรากผู้เยาว์ ถ้าลุงพลเป็นคนพลัดพรากเด็กจากอกแม่ ถ้าลุงพลเป็นคนพลัดพรากเด็กจากอกแม่ แล้วเอาไปกักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วคุณจะเตรียมของให้ลุงพล เอาไปให้เด็กทำไม แล้วคุณจะเตรียมของ ให้ลุงพลไปให้เด็กทำไม เป็นไงฮะ งงสิท่าอันนี้แหละคือคาใจมา3 ปี <laughs> คุณไอทีบอกนี่แหละคาใจมา3 ปีใช่ครับ คำพูดของเขาเนี่ยพิจารณาดีๆครับ หนึ่ง เด็ก เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติมันเหมือนกับว่าเหมือนเด็ก เคยไปแล้วก็ต้องไปตาม หรือยังไง เขาไม่ได้สะทกสะท้านว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้ มันไม่แปลกครับมันไม่แปลกเลยที่ไป มีภาพ เซลฟี่อยู่บนภูเขาครับ ไม่มีแปลกเลยที่ไปเซลฟี่อยู่บนภูเขาในเช้าที่12วันที่12เอาฟังอีกทีนะครับ เซลฟี่วันที่12ตอนเช้าถูกต้องไหมครับ แล้วเขาลงมา จัดกระเป๋าวันที่12เพราะเขาขึ้นไปวันที่11ไปเช้าวันที่12ตอนเช้าเซลฟี่ แล้วเขาลงมาจัดกระเป๋าเพื่อจะเอาไปให้เด็ก เขาลงมาจัดกระเป๋าวันที่12เพราะยัง จะเอาไปให้เด็ก ที่อาจจะ อยู่บนภูเขานั่นแหละ งงไหมก็คุณขึ้นไปวันที่12แล้ว คุณลงมาแล้ว คุณมาจัดกระเป๋าต่อ หรือคุณหาไม่เจอ คุณรู้ได้ไงว่าเด็กอยู่บนเขา วันที่12คุณขึ้นไปแล้วอะตอนเช้าอะ แล้วคุณลงมาคุณจัดกระเป๋าแพ็คกระเป๋าอย่างดี มีลิ้นจี่ด้วย กระเป๋าแล้วให้ลุงพลเอาไปวันที่14แล้ววันที่13เด็กอยู่ไหน วันที่13เด็กอยู่ไหน จึงยังเชื่อว่าเด็กยังอยู่บนภูเขา แล้ววันที่14ยังให้ลุงพลเอากระเป๋าไปวันที่14อีก คุณรู้ว่าเด็กอยู่บนภูเขาตั้งแต่วันที่12 13 14ใช่หรือไม่ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับตามที่ผมวิเคราะห์ครับ ตามที่ผมวิเคราะห์ครับ งานนี้ งามไส้แล้วครับเพราะว่าคุณไม่ได้สะทกสะท้านว่าเด็กขึ้นเขาเองไม่ได้ เพราะคุณมั่นใจว่าเด็กอยู่บนเขา เตรียมของมาตั้งแต่วันที่12รู้ได้ไงใช่ครับแล้ววันที่12เขาเซลฟี่บนภูเขาตอนเช้าใช่ไหมครับ แสดงว่าเขาลงมาแล้วจัดนะครับถ้าเขาจะจัด ก็จะต้องว่าจัดตั้งแต่วันที่11สิเพราะเขาขึ้นวันที่11เซลฟี่ตอนเช้าที่12ลงมา แล้วก็รับบริจาค วันที่12แล้วก็จัดกระเป๋าวันที่12โอ้ หัวจะปวด หัวจะปวดครับผมยิ่งวิเคราะห์ไปยิ่งหัวจะปวดครับ แล้วคุณรู้ว่าเด็กอยู่วันที่12ฮะ ยังอยู่บนภูเขาแล้ววันที่13ทำไมคุณไม่เคลื่อนไหว แล้วทำไมคุณให้ลุงพลเอาไปวันที่14แล้วเจอศพ งามไส้เลยครับงามไส้ <laughs> นะสวัสดีครับคุณอาร์ตครับนะครับเห็นไหมฮะคุณบุญญาภาเนี่ยเห็นไหม คุณเตรียมของที่12รู้ได้ไง ระหกระเหินทั้งวันทั้งวันทั้งคืนลูกเล็กๆแต่ตัวเองแอบขึ้น คืนวันที่12อำพรางหรือเปล่าโอ้โห ยิ่งพูดอย่างนี้ ยิ่งชัดขึ้นแล้วนะครับหนึ่ง ย้ำนะครับทุกคนย้ำนะครับว่าอาจารย์พูดไม่ผิดนะ เขาขึ้น วันที่11เขาขึ้นแหละ เพราะรอยต่อระหว่างเที่ยงคืนเนี่ย แต่ทำไมคุณไปปรากฏตอนเช้าวันที่12ได้ คุณไปอยู่ทั้งคืนได้ยังไง คุณไปอยู่ทั้งคืนได้ยังไง คุณไปอยู่ยังไงทั้งคืนคุณไปอยู่จุดไหนทั้งคืน คุณไม่กลัวอะไรเหรอ หรือคุณ ไปอยู่ที่ไหนที่สักแห่ง แล้วก็ค่อยมาปรากฏตอนเช้าอีกทีหนึ่ง แล้ว ลงมา วันที่12ก็มีคนบอกว่ามันมีการรับบริจาคตั้งแต่วันที่12ชุดขาว แล้วคุณ บอกว่าคุณจัดกระเป๋าวันที่12คุณจัดตอนไหนครับ คุณจัดตอนไหน แล้วคุณรู้ว่าเด็กอยู่บนเขาวันที่12ตั้งแต่วันที่12แล้วทำไมวันที่13มันหายไปไหนครับ คุณเตรียมของแต่คุณไม่เอาขึ้นไปวัน อีกแล้วแสดงว่าวันที่13เนี่ยเด็กอยู่ยังไงครับ แล้วคุณค่อยให้ลุงพลวันที่14แล้วคุณก็ให้ลุงพลขึ้นไปตามชาวบ้านน่ะแล้วให้ลุงพลเอากระเป๋าไป แล้วเด็กมันจะเหลือได้ไงครับเนี่ย เด็กมันจะเหลือได้ไงหรือว่าคุณมั่นใจแล้วว่าเด็กอยู่กับใคร วันที่13คุณก็เลยไม่มีการพูดถึง แสดงว่าถ้าเลยไปวันที่14แสดงว่า หรือการต่อรองถ้าไม่ได้ตามนี้ จะต้อง มีอันเป็นไปสมมติอย่างเงี้ย คุณทิ้งเด็กวันที่13คุณทิ้งเด็กวันที่13ไม่ใยดีวันที่13คุณพูดถึงแต่วันที่12แล้วพอเห็นศพวันที่14ก็ให้ลุงพล ถือกระเป๋าไป คุณรู้ว่าเจอวันที่14แสดงว่าคุณต้องรู้ว่าตายแหละ แต่ทำไมคุณยังให้กระเป๋าลุงพลไป หรือคุณยังคิดว่าไม่ตาย แสดงว่าเด็กอยู่กับใครจึงคิดว่าไม่ตาย คุณคิดว่าลูกคุณคือซูเปอร์แมน superwoman นะครับ จะอยู่ตั้งแต่วันที่12 13แล้วจะให้ลุงพลเอาไปวันที่14จะให้เด็กอยู่ยังไงครับ โอ้ยิ่งวิเคราะห์ไปยิ่งงงครับผมยิ่งวิเคราะห์ไปยิ่งปวดหัวครับ สวัสดีครับผมนะฮะ น้องอาร์ตงงไหมน้องอาร์ตงงนะ ครับ โอ้ยตายแล้ว ลูกแก้วนะคะ FC พตบอกว่าเรียกว่าอภิ มหาพิรุธ ก็น่าจะได้นะครับอาจารย์ใช่ครับ ผมวิเคราะห์ตามเนื้อผ้านะครับ วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าเลย คือวันที่12เอาร่างไปจัดนั่น นะ มันน่าคิดครับ คนหาตั้งแต่วันที่11แต่คุณเอาภาพให้เห็นว่าคุณอยู่บนภูเขาวันที่12แล้วทำไมคุณไม่ให้ชาวบ้านขึ้นไปในวันที่12 ถูกต้องไหมครับเขาหาอยู่ทำไมคุณไม่ส่งสัญญาณว่าช่วยไปหาบนภูเขาหน่อยวันที่12หรือเอากระเป๋าไปด้วยเอากระเป๋าไปด้วยทำไมคุณไม่บอกชาวบ้านให้ไปหาวันที่12คือถ้าขึ้นไปบนภูเขาที่12จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันที่13ขึ้นไปจะเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมต้องมาบอกให้ชาวบ้านขึ้นไปวันที่14 <laughs> ยิ่งคิดยิ่งปวดหัวฮะ เป็นไงฮะชัดเจนไหมฮะชัดเจนไหมมันมีพิรุธมันมีเลสไนมากครับมันมีเลสไนมากครับ เขาบอกว่าลูกเขาเดินขึ้นเขาไม่ได้ใช่ครับ นั่นแหละครับ มันสวนกับ มีสวนมีพื้นราบ มีที่พื้นราบมากมายให้คุณเชื่อว่าลูกไม่ได้ขึ้นเขา แต่คุณก็พูดว่าลูก หลง ไปในป่าเขาเนี่ยครับคำว่าป่าคือเขาเนี่ยแหละ แล้วคุณไม่รู้สึกว่าสะทกสะท้านเนี่ยว่าลูกคุณไปอยู่บนภูเขาได้ไง คุณโกหกไม่ได้หรอกครับว่าคุณขึ้นไปหาบนภูเขา คุณไม่ได้ไปหาทางลาดคุณไม่ได้ไปหาในแหล่งน้ำคุณไม่ได้ไปหาในเชิงเขาแต่คุณขึ้นไปเซลฟี่บนภูเขานั่นคือการตอบว่าคุณรู้ว่าลูก คงหลงป่าอยู่บนภูเขา หรือว่า ก็ไม่ได้เนาะ มันก็แปลกนะ บอกว่าลูกไม่ขึ้นเขาไม่ได้แม้แต่จะขึ้นบันไดบ้านก็ยังแย่แล้วเนี่ยจะขึ้นบันไดบ้านก็แย่แล้วอะ คำนี้คุณพูด แต่คุณกลับพูดเฉยว่า แต่คุณกลับพูดเฉยว่า
เตรียมตั้งแต่วันที่12ทำไมต้องเตรียม ด้วยความที่แม่คิดว่าลูกค้างคืนในป่าแล้วฝนมันตก เอาเป็นว่าถ้าฝนไม่ตก แค่ค้างคืนในป่าลูกไประหกระเหินทั้งวันน่ะแม่ก็คิดว่าน่าจะให้นมให้น้ำน้องแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ถ้าเดินเราเดินตามไปเจอ
ทั้งวันทั้งคืนน่ะลูกเราเล็กๆ
ลูกขึ้นไปละหกละเหิน ทั้งวันทั้งคืน ลูกขึ้นภูเขาไปละหกละเหินทั้งวันทั้งคืน แต่บอกว่าลูกขึ้นเขาไม่ได้ สมมุติฐานของทนายลุงพล ชัดเจนว่าขึ้นไปได้ สุดยอดครับทีมทนายลุงพลสุดยอดมากครับ นี้ บอกว่า ลูกคงเดินละหกละเหินทั้งวันบนภูเขา ฝนตกด้วย คงเหนื่อย คำพูดไม่ได้บอกว่า น่าจะ คำพูด มันบ่งบอกว่าคุณ ขึ้นไปเองบนยอดเขา เขาไม่ได้สูงเลย วันที่11 12เขาไม่ได้สูงเลย ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบขึ้นเขา คุณขึ้นเขา เด็กหายวันที่11คุณขึ้นเขาไปวันที่11แล้วก็ไปโผล่วันที่12ถ้าคุณไม่เซลฟี่ไว้เนี่ย รูปการมันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบนะ แต่คุณเซลฟี่บนเขาดังนั้นคำที่คุณสัมภาษณ์เมื่อกี้ก็แสดงว่าเด็กอยู่บนภูเขา ละหกละเหินแสดงว่าเดินขึ้นไป อาจจะเหนื่อยอ่ะ คุณแก้ไม่ได้ละ เรื่องนี้ เด็กขึ้นเขาได้ ส่วนจะบิดเบือนหรือไม่นั้นไม่รู้ นะครับ แต่คุณขึ้นเขาเอง เซลฟี่บอก จนบางคนตาดีครับสังเกตต้นไม้เกล็ดต้นไม้ แล้วก็ เหมือนต้นไม้เล็กๆมันแซมขึ้นข้างๆต้นไม้